ก็ขอสวัสดีนะครับ ผม ดราก้อนนะครับ วันนี้จะมา cast เกมครั้งแรกนะครับ เป็นเกม Minecraft นะครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ๋อ แล้วบอกอย่างนึงนะครับ กล้องจะไม่ชัดนะครับ แล้วเสียงผมก็จะน้อยด้วยนะครับ นี่นะครับ Minecraft มันนี่ เป็น Minecraft แบบแพงนะคะ เออ ครีเอทีฟก่อนนะครับ ผมจะไปดูซิ ว่ามันมีอะไรมั่งนะครับ อืม เกิดมาที่ป่าทึบ นะครับ มันก็ยากนิดนึงนะครับ อืม อาจจะมองไม่เห็นกันมากนะครับ เออ ผม ไม่แน่ใจเลยแฮะ อืม อ๋อ ผมเหนื่อยนะเนี่ยครับ เพราะว่า มันนั้นมากเลยครับ ผมจะลองไปสร้างบ้านสวยๆดูนะครับ งั้นเดี๋ยวตัดคลิปไปเลย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ อุ๊บ เอ้ย แล้วเดี๋ยวเอาผมตอนสร้างบ้านเสร็จเลยนะครับ แค่นี้แล้วครับ